รูบิกพังแต่ทำให้เข้ารอบชิงได้ยังไง สิบสี่ มกราคม สองพันยี่สิบสาม เป็นวันแรกของการแข่งขันรูบิก ผมเดินเข้าไปที่งานแข่งแล้วงานมันใหญ่มาก มีมากกว่า สามร้อยยี่สิบ คนเข้าร่วมการแข่งขันรอบนี้ แต่มีเพียงแค่ สิบหก คนเท่านั้นที่สามารถเข้ารอบชิงได้ แล้วเป้าหมายผมในการแข่งขันครั้งนี้ก็คือเข้ารอบชิงให้ได้ ซึ่งบอกตรงๆมันไม่ง่ายเลย ดูแต่ละคนสิ แล้วเป้าหมายที่สองของผมในการแข่งขันครั้งนี้ก็คือได้ค่าเฉลี่ยต่ำกว่า สิบ วิ ในการแข่งขันครั้งนี้มีหลายรายการ เช่น สองคูณสอง สามคูณสาม สี่คูณสี่ รูบิกมือเดียวและรูบิกปิดตา แต่สำหรับวิดีโอนี้ผมจะมาโฟกัสรูบิกสามคูณสามสำหรับการแข่งขันสามคูณสามมีทั้งหมดสี่รอบสำหรับรอบที่หนึ่งมีเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบคนที่สามารถเข้ารอบสองได้
ไปต่อจนเหลือ สิบหก คนสุดท้ายในรอบชิง และมีเพียง สาม ลำดับแรกเท่านั้นที่สามารถขึ้นโพเดียมได้
และในตอนนี้เป็นการแข่งขันรอบแรกผมตื่นสนามมากเดี๋ยวมาดูว่าผมจะได้กี่วิ ในการแก้รูบิกครั้งที่หนึ่งผมได้เวลา เก้าจุดสามหนึ่ง วิ
แล้วตอนนี้คุณก็อาจจะสงสัยอยู่กติกาเข้ารอบเป็นยังไง
ในแต่ละรอบจะให้แก้รูบิกทั้งหมดห้าครั้งในกรณีของผมครั้งแรกผมแก้ได้ เก้าจุดสามหนึ่ง วิซึ่งแปลว่าผมยังต้องแก้อีกสี่ครั้งหลังจากที่ผมเล่นครบห้าครั้งแล้วเวลาที่เร็วที่สุดและเวลาที่ช้าที่สุดจะถูกตัดออกแล้วค่อยหาค่าเฉลี่ยของการแก้สามครั้งที่เหลือมาดูกันว่าผมจะได้เวลาเท่าไหร่ สุดท้ายแล้วผมได้ค่าเฉลี่ยที่ สิบจุดหกสี่ วิ
และผมก็เข้ารอบต่อไปแต่ณจุดนี้นี่เองที่ผมเริ่มเจออุปสรรค
ผมไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นอาจจะตื่นสนามแต่ที่ผมรู้แน่ๆก็คือ
ถ้าผมไม่ทำอะไรผมตกรอบแน่นอนแล้วเป้าหมายที่จะเข้ารอบชิงก็จะหายไปเลยดังนั้นผมตัดสินใจที่จะเสี่ยงดู
เออเดี๋ยวขอเปลี่ยนลูก
รูบิกที่ผมเพิ่งเปลี่ยนมาใช้คือรุ่น Tornado วี ทรี ซึ่งปกติผมใช้รูบิกลูกนี้เป็น warm up เท่านั้น
ตอนอยู่บ้านผมเคยลองเอาทอร์เนโดมาเป็นลูกหลักแต่ทำเวลาไม่ดีเลยผมก็เลยใช้แกนสิบสามต่อไป
การตัดสินใจครั้งนี้ถ้าดีก็ดีไปเลยแต่ถ้าไม่เข้ามือและทำให้เวลาไม่ดีก็ตกรอบแน่นอน
เก้าจุดแปดเก้า วิแม้มีการ look up เป็นบางครั้งผมพอใจกับผลลัพธ์ครั้งนี้มาก
เก้าจุดหนึ่งเจ็ด วินี่คือเวลาที่ดีที่สุดที่ผมทำได้ในการแข่งขันรูบิกผมตกใจมากแค่เปลี่ยนรูบิกทำให้ผมได้สถิติใหม่เฉยเลย
ผมตัดสินใจที่จะใช้ทอร์เนโด วี ทรี ต่อไปเพราะผลลัพธ์ที่ได้จากการแข่งรอบแล้วมันเด่นออกมามาก
แล้วผมบอกเลยว่ารอบนี้คุณไม่เชื่อแน่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
แก้ครั้งที่หนึ่งได้เวลา สิบจุดเจ็ดสาม วิมันไม่ได้เป็นเวลาที่เร็วสุดแต่ผมก็พอใจเพราะมันต่ำกว่า สิบเอ็ด วิ
แก้ครั้งที่สองได้เวลา แปดจุดแปดสอง วิ ผมเพิ่งทำลายสถิติใหม่ที่ผมได้ไม่กี่นาทีที่แล้ว ผมดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากแต่ก็ต้องใจเย็นลงเพราะยังมีแก้อีกสามครั้ง
แก้ครั้งที่สามได้ เก้าจุดเก้าแปด วิ จากที่แก้มาแล้วสามครั้ง สองครั้งนั้นผมทำได้ต่ำกว่าสิบวิ
ทำให้ผมนึกได้ว่าผมมีโอกาสพิชิตหนึ่งในเป้าหมายของผมนั่นก็คือได้ค่าเฉลี่ยต่ำกว่าสิบวิ
สิบเอ็ดจุดห้าเก้า วิ มันไม่ใช่สัญญาณที่ดีเลย ผมแก้ได้แค่รอบเดียวแล้วนะ ตอนนั้นผมไม่รู้หรอกว่าครั้งสุดท้ายผมต้องแก้เร็วกว่า เก้าจุดสาม วิ เพื่อจะได้ค่าเฉลี่ยต่ำกว่าสิบวิ ผมรู้สึกกดดันมากแต่ก็ต้องโฟกัสและนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น
แปดจุดเก้าแปด วิผมได้ต่ำกว่า เก้า วิสองครั้งในการแข่งขันรูบิก และทั้งสองครั้งนั้นก็อยู่ในรอบเดียวกันทำให้ผมมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ เก้าจุดเก้า วิ ซึ่งทำให้ผมถึงสองเป้าหมายที่ผมตั้งไว้นั่นก็คือได้เข้าไปสู่รอบ final แล้วก็มีค่าเฉลี่ยต่ำกว่า สิบ วิ แล้วก่อนที่จะแข่งรอบชิงต้องรออีกหลายชั่วโมง
ผมก็เลยตัดสินใจที่จะไปกินข้าวกับพ่อแล้วบอกเลยสปาเกตตี้อร่อยมาก แล้วขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาขอถ่ายรูปขอลายเซ็น แล้วขอให้ผมแก้รูบิกแถมบางคนยังบิดมุมมาอีก ผมไม่เคยคิดเลยว่าเด็กธรรมดาธรรมดาอย่างผม ที่เคยอัดวิดีโอในห้องนอนจะกลายเป็นหนึ่งในคนที่ตื่นเต้นที่จะมาถ่ายรูปด้วย
ผมก็ขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยาก support ผมก็ช่วยกดปุ่ม subscribe กันด้วยนะครับ เพราะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ดูคลิปผมไม่ได้กด subscribe เลย ถ้ากดมันจะช่วยผมได้เยอะนะครับ
และในที่สุดก็ถึงเวลารอบชิงชนะเลิศแล้ว
นักแข่งรูบิกแต่ละคนที่ออกมานั้นทำเวลาได้ดีมาก
sub สิบ sub เก้า sub แปด มันเจ๋งมากเลย และในที่สุดก็ถึงตาผม สิบเอ็ดจุดแปด วิ มันช้านะแต่ก็น่าจะแค่กดดันจากการแข่งขันแหละ
สิบสามจุดสี่ วิ รู้สึกมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นแน่เลย ผมเพิ่งได้สถิติใหม่ค่าเฉลี่ยต่ำกว่า สิบ วิ แล้วผมเพิ่งเล่นได้ สิบสามจุดสี่ วิเนี่ยนะ
ไม่เป็นไร
พี่จำได้
นี่คือสภาพ
เฮ้ยสี่กับห้ามั้ง
นี่คือสภาพก่อนแข่ง final
บอกเขาถ่วงเวลาไว้ก่อน
รูบิกของผมพัง ผมตกใจมาก
ใกล้จะถึงคิวที่ผมจะแข่งแล้วผมได้ลองทำทุกอย่างแล้วพยายามมาแก้รูบิกเอง
แล้วก็ค่อยไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่น แต่สุดท้ายแล้วก็ซ่อมไม่ได้ ไม่ว่าจะซ่อมกี่รอบมันก็พังเหมือนเดิม
ผมสิ้นหวังเลยอีกแค่แป๊บเดียวก็จะถึงตาผมแล้ว ผมต้องหาทางออกให้ได้ และแล้ว
สุดท้ายผมได้ค่าเฉลี่ย สิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่ง วิทำให้ผมอยู่ในลำดับที่ สิบสี่
แล้วทางออกที่ผมคิดได้ก่อนแข่ง ผมไปยืมรูบิกจากเพื่อนมา ถ้าดูคลิปนี้อยู่ก็ขอบคุณด้วยนะที่ให้ยืมรูบิก พูดตรงๆจบได้ไม่สวยเลยแต่แทนที่จะเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้ว ผมก็เลยตัดสินใจทำบางสิ่งพิเศษขึ้นมาแทน ผมเอาลูกทอร์นาโด วี ทรี ที่พังแล้ววิ่งขอลายเซ็นนักแข่งทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นพี่ทามี่ พี่ธดา เอ ที พี Cuber หรือพาทิตเทพแห่งการเล่นรูบิกมือเดียว และอีกหลายคนเลย
ซึ่งรูบิกลูกนี้ก็ได้วางอยู่ในตู้โชว์ของผมแล้ว ทุกๆ ครั้งที่ผมเดินผ่านรูบิกลูกนี้ทำให้ผมนึกถึงอุปสรรคที่ผมเจอ เพื่อนทั้งหมดที่ผมได้รู้จักและความสนุกของการแข่งขันรอบนี้